สวัสดีครับ นักศึกษากศน.ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ ผมกำจรหัดไทยนะครับ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรานกระต่ายสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็มาพบกับ นักศึกษากศน.ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะครับ ในการเปิดการศึกษาของปีนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราพบกับสถานการณ์โรคระบาด นะครับ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ซึ่งเราเผชิญมาปีที่ 2 แล้วนะครับทำให้การเปิดภาคเรียนของเรานั้นล่นระยะเวลาลงมานะครับ ก็มาเปิดที่ 1 มิถุนายนนะครับ 2564 แต่ก็การเรียนการสอนของเราก็ยังครบ 18 ครั้งนะครับ เพราะว่าใน 1 ภาคเรียนเนี่ยเราจะต้องมีการพบกลุ่มกัน 18 ครั้งนะครับ รายละเอียดของโครงสร้างหลักสูตร รายละเอียดในเรื่องของการทำกิจกรรม อันนี้เดี๋ยวคุณครูนะครับ คณะครูก็จะมาบอกกับ นะครับน้องๆนักศึกษาทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราถือว่าเราเป็นลูกศิษย์กันแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกคนก็คงที่จะต้องขยันหมั่นศึกษาเล่าเรียนนะครับ หลายคนนะครับที่มาเรียนกับกศน.นะครับ แล้วก็มีเป้าหมายชีวิตของตัวเองไว้แล้ว หลายคนก็มาเรียนหลังจากที่อาจจะ ไม่มีโอกาสที่จะเรียนในระบบโรงเรียน อันนั้นมีความแตกต่างกัน นะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้อง เรียนให้จบการศึกษา เพราะว่าโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับที่มาเรียนกับกศน.เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เรียนกับกศน.ก็จะไม่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนแล้ว แต่ถามว่าในเรื่องของการเรียนกับกศน.นั้น นะครับ ถือว่าเป็นคนที่อาจจะบอกว่าน้อยเนื้อต่ำใจไหม นะครับ อันนั้นไม่ใช่นะครับ เพราะว่าการเรียนกับกศน.นั้น ผมก็ถือได้ว่าเทียบเท่ากับในระบบโรงเรียนทุกอย่าง นะครับ เรามีศักดิ์มีสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีศักดิ์ศรีเท่ากัน นะครับ หลายคนจบการศึกษากับกศน.แล้วสามารถที่จะไปสอบติดแพทย์ได้ ไปเป็นนายทหารได้ ไปเป็นตำรวจได้ ไปเป็นพยาบาลได้ นะครับ หลายคนประสบผลสำเร็จเป็นนักแสดง เป็นเน็ตไอดอลนะครับ รวมทั้งโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีหลายกรณีนะครับนักศึกษาครับที่มาเรียนกับกศน.เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงชีวิตบางช่วงชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน หลายคนก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่การประกอบอาชีพที่รวดเร็วนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าบางคนเขาจะต้องมาทำมาหากินก่อน นะครับนะทำมาหากินก่อนช่วยครอบครัว หรือว่ามีโอกาสในการเป็นนักแสดง เขาก็ไม่มีโอกาสที่มีเวลาที่จะเรียนหนังสือ นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมาเรียนแบ่งเวลาในการมาศึกษาเล่าเรียนนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปนะครับ เดี๋ยวบอกว่าผอ.พูดไปแล้วเนี่ยนะฮะมีหลักฐานยืนยันไหมนะครับ มีคลิปวิดีโอครับนะหรือที่เรียกกันว่า เน็ตไอดอลนะครับนะมีตัวอย่างนะฮะผู้ที่ประสบผลสำเร็จในการเรียนกับกศน.มาให้ชมกัน จะได้ปลุกขวัญและกำลังใจในการเรียนกับกศน.นะครับ ได้อย่างมีคุณภาพ เรียกว่าเรียนกับกศน.แล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าจากที่อื่นเลย เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ
หลายคนอาจไม่รู้ 7 ดาราดังที่เรียนจบจากกศน.ดาราหลายคนเมื่อมีชื่อเสียงและได้เข้าสู่วงการบันเทิง กลับทิ้งการเรียนและมาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน กอบโกยเงินทองและชื่อเสียง แต่ก็มีอีกหลายคนที่ขอทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย ซึ่งบางครั้งเรื่องเรียนอาจจะมีอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามามากมาย แต่เคยได้ยินไหมว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน ไม่ว่าจะอายุแค่ไหน ขอให้ตั้งใจที่จะศึกษา ก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับดาราเหล่านี้ ที่ก็เคยเรียนกศน.เพื่อให้จบให้สิ่งที่หวังเอาไว้เป็นบันไดอีกขั้น สำหรับคนที่มีอุปสรรคในระหว่างเรียนไปดูกันเลยค่ะ นาราเทพนุภา เป็นสาวสวยตัวเล็กมากความสามารถจริงๆ สำหรับนักแสดงสาวสวย นาราเทพนุภา ที่โด่งดังสุดๆจากบทของพิน สาวแอ๊บแบ๊วในซีรีส์ Club Friday ตอนรักลวงใจ ซึ่งสาวนาราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียนจบจากกศน.มาด้วยเหมือนกัน และปัจจุบันสาวคนนี้ก็กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะสื่อสารมวลชน บอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวขวัญใจหนุ่มๆด้วยล่ะค่ะ ลีซอธีรเทพ นักฟุตบอลอาชีพที่มีความจำเป็นต้องไปค้าแข้งที่เมืองนอกมาตลอด แต่ก็เข้าศึกษาที่เมืองนอกมาตลอดเช่นกัน เมื่อมีโอกาส หนุ่มลีซอจึงลงเรียนกับกศน.เพื่อเทียบวุฒิม.6 และผลของความพยายามบากบั่นนี้นี่เอง ทำให้ตอนนี้หนุ่มลีซอเรียนจบชั้นอุดมศึกษา ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบิ้ล ปทุมราช นักร้องลูกทุ่งที่มาแรงสุดๆในยุคนี้ ถึงแม้ว่าหนุ่มเบิ้ลจะโด่งดังจนหาเวลาว่างแทบไม่ได้ แต่ก็ไม่ลืมให้ความสำคัญกับการเรียน เพราะการเรียนสำคัญกับชีวิต หนุ่มเบิ้ลก็หาเวลาลงเรียนกศน.จนได้ และล่าสุด หนุ่มเบิ้ลได้ประกาศข่าวดีว่าเรียนกศน.ได้วุฒิม.6 แล้ว และกำลังจะได้เรียนในระดับปริญญาตรีต่อไป พลอยชมพู ญาณีน ศิลปินหญิงเจ้าของฉายา สาวน้อยร้อยล้านวิว อย่างสาวพลอยชมพู เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ถึงแม้จะมีผลงานการแสดงแล้ว ก็ยังทำผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง และสาวพลอยก็จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกับสถาบันทางไกล ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของกศน.นั่นเอง และสาวพลอยชมพูก็ยังไม่หยุดแค่นั้น เพราะปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาตรีล่วงหน้า สัมฤทธิบัตร มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาอังกฤษ หม่ำจ๊กมก ดาราตลกชื่อดังที่ปัจจุบันงานชุกสุดๆ เรียกได้ว่านั่งนับเงินไม่หวาดไม่ไหว จนขึ้นแท่งเป็นเศรษฐีคนหนึ่ง เพราะความยากจนและต้องทำงานตั้งแต่เด็ก พี่หม่ำจึงไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ พอรู้ว่ากระทรวงศึกษาธิการเปิดให้สอบเทียบระดับ จึงสนใจและมาสมัครเรียน เพราะเชื่อว่าการเรียนไม่มีคำว่าสายเกินไป ซึ่งการสอบเทียบระดับครั้งนี้ไม่ได้มาเรียนในระบบโรงเรียน เป็นการสอบเทียบเพื่อประเมินผลตัวเองถึงทักษะความรู้ที่มี แบมแบม GOT7 นักร้องหนุ่มสุดหล่อ สมาชิกวงบอยแบนด์เกาหลีชื่อดัง GOT7 แบมแบม ไปอยู่เกาหลีตั้งแต่อายุ 13 ตอนนั้นม.2 ต้องออกจากโรงเรียน จะไปเรียนที่เกาหลีก็ไม่ได้ เพราะตารางงานไม่แน่นอน เขาอยากเรียนหนังสือมากๆ เลยขอค่ายเพื่อติดต่อเรียนกศน.ที่เมืองไทย และเวลามีกิจกรรมหรืองานอะไร หนุ่มแบมแบมก็ขอเดินทางกลับมาประเทศไทย เพื่อร่วมกิจกรรมอย่างไม่ขาดตกบกพร่องกันเลยทีเดียว นาวินต้า ดารานักร้องอีกคนที่เรียนกศน.สำหรับหนุ่มนาวินต้า เคยเป็นเด็กเกเรสมัยตอนศึกษาอยู่ชั้นมัธยม โรงเรียนสาธิตปทุมวัน และสาธิตประสานมิตร เขาก่อเรื่องชกต่อยจนถูกไล่ออกถึง2 ครั้ง การถูกไล่ออกครั้งที่2เป็นจุดพลิกผันทำให้นาวินต้าคิดได้ จึงเข้าเรียนกศน.ทุ่มเทอ่านหนังสืออย่างหนัก เพื่อสอบเทียบวุฒิม.6 และเข้าเรียนที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้สำเร็จ และปัจจุบันหนุ่มนาวินต้าก็เรียนจบปริญญาเอกเป็นถึงด็อกเตอร์นาวินต้าเรียบร้อย
เป็นยังไงกันบ้างครับ นักศึกษากศน.นะครับที่ได้ชมคลิปไปนะครับมีหลายตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับบางคนอาจจะรู้จักนะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักกับนักแสดงนะครับหรือ เน็ตไอดอลที่เรารู้จักนะครับก็เขาผ่านแวดวงของกศน.มาแล้วทั้งสิ้นนะครับอาจจะเป็นการเรียนแบบเขาเรียกว่าเทียบประสบการณ์นะอย่างคุณหม่ำจ๊กมกอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าจะเป็นหลายๆคนนะครับอย่างแบมแบมนะฮะก็แบ่งเวลาในที่จะมาเรียนหนังสือนะครับมาเรียนกับกศน.อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอยากจะปลุกขวัญกำลังใจของนักศึกษากศน.นะครับทุกคนครับนะในช่วงของ New Normal อย่างนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนตั้งใจที่จะเรียนให้จบนะครับตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็เรียนให้จบภายใน2ปีการศึกษา นะครับนะก็จะ4ภาคเรียนนั่นเองนะครับเป็นเรื่องของโครงสร้างหลักสูตรที่วางไว้แล้วก็การ ใช้ชีวิตในรั้วของกศน.นอกจากจะเรียนหนังสือรายวิชาเลือกรายวิชาบังคับแล้วก็ทำกิจกรรมให้ครบนะครับโดยเฉพาะการที่เราจะเป็นคนดีของสังคมคนดีมีศีลธรรมมีจริยธรรมนะครับใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในสังคมที่ถือได้ว่า สื่อโซเชียลก็เยอะนะครับในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บก็มีมาแปลกๆใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างสมดุลและใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ รวมทั้งรักษาสิ่งแวดล้อม ในหมู่บ้านในชุมชนของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสได้มาพบแล้วก็มาพูดมาคุยกันก็คงจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนในการที่เราจะได้พบกลุ่มกันนะครับก็จะไปเยี่ยมเยียนไปนิเทศไปให้กำลังใจ แต่สำหรับวันนี้เราใช้ชีวิตแบบ New Normal จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้แบบ การปฐมนิเทศแบบออนไลน์นะครับแบบออนไลน์ สื่ออันนี้ก็จะสื่อไปถึงนักศึกษาทุกคนนะครับสามารถที่จะ เรียนรู้แบบออนไลน์ได้ นะครับส่วนโครงสร้างหลักสูตรแล้วก็รายละเอียดของกิจกรรม แล้วก็การเรียนการสอนในปีการศึกษานี้นะครับถือว่ากศน.ก็ใช้รูปแบบออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ากศน.จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเรามี รูปแบบการใช้แล้วเป็นตัวอย่างกับหลายๆจังหวัดด้วยนั่นก็คือการเข้าใช้นะครับออนไลน์เรียนออนไลน์ในระบบช่วยเหลือผู้เรียนและครูกศน.นะครับระบบ KPP NFE 60.3 นะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูคงจะอธิบายแล้วก็ เรื่องของการเข้าใช้ให้นักศึกษาทุกคนได้มีความรู้และความเข้าใจ แน่นอนครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตต่อไปอย่าง New Normal วันนี้คงจะพบกันเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขปลอดภัยในการใช้ชีวิตอยู่ในรั้วของกศน.และดำรงตนให้ เป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
บทเพลงไหนๆก็ไม่เท่าบทเรียนของกศน.สอนให้จินได้มีวันนี้ได้ก็เพราะกศน.นี่แหละค่ะ
ผมทุ่มเทให้กับฟุตบอล ผมก็ไม่เคยทิ้งการเรียนกศนช่วยผมได้ครับ
ต่างคนต่างอาชีพก็สำเร็จได้ด้วยกศน.กศน.เพื่อนเรียนรู้